สวัสดีครับ ผม Sense Araya และคุณกำลังฟัง Runaway Podcast เจอคนหยาบคายรับมืออย่างไรดี ห้าวิธีลดความหัวร้อนเมื่อต้องเผชิญกับคนไม่มีมารยาท ด้วยความที่เราต่างก็เกิดมาจากครอบครัวที่มีความแตกต่างกัน แต่ด้วยการอยู่ร่วมกันในสังคม เราย่อมต้องเจอคนที่มีจริตที่แตกต่างจากเรา รวมไปถึงทำตัวหยาบคายใส่เราอย่างที่เขาทำอย่างเป็นธรรมชาติ โดยที่ก็ไม่รู้ตัวว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นเป็นสิ่งที่หยาบคายและเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามมาตรฐานตามสังคม ทำให้คนที่อยู่ใกล้ชิดรู้สึกอึดอัดและก็ไม่สบายใจ กรณีที่เราต้องพบเจอคนหยาบคายในบางวันเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้น เพราะเราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ แต่บางครั้งครับ เราก็ต้องเจอคนแบบนี้ในทุกวัน แล้วเราจะรับมืออย่างไรกับการที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นเจอในที่ทำงาน เจอกับคนใกล้ชิด เพื่อนบ้าน หรือในสถานที่ที่เราต้องใช้พื้นที่ร่วมกันอย่างเช่นฟิตเนส วันนี้ก็เลยอยากจะชวนคุณมาลดสถานการณ์หัวร้อนที่น่าอึดอัด ไม่ต้องเจอกับคนประเภทนี้ครับ เพื่อไม่ให้เราเนี่ยใจร้อนร้อนใจไปกับคำพูด หรืออาการหยาบคายและไม่มีมารยาทที่เขาทำใส่คุณ ข้อที่หนึ่ง ทำความเข้าใจพื้นฐานของคนที่หยาบคายใส่คุณก่อน หากคุณต้องเผชิญหน้ากับคนเหล่านี้แล้วสงสัยว่านี่มันอะไรกัน เขาเป็นอะไรถึงได้มาหยาบคายขั้นสุดขนาดนี้ นั่นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ เพราะสิ่งแรกที่คุณควรทำก็คือคุณควรจะทำความเข้าใจ คุณควรจะสงสัยก่อนว่าความหยาบคายของเขาเนี่ยมันเกิดจากอะไร โอเค มันก็รับไม่ได้แหละที่จะต้องมารู้สึกแย่ แล้วก็ต้องยังต้องมาทำความเข้าใจอะไรกับคนแบบนี้ แต่ถ้าคุณได้ทำความเข้าใจเขาสักนิดนะครับว่าพื้นฐานที่มาของเขาเนี่ยมันอาจจะแตกต่างจากคุณเล็กน้อยไปถึงสุดขั้วเลยก็ได้ ก็อาจจะทำให้คุณเปิดใจกว้างขึ้น และความใจกว้างเนี่ยแหละครับที่จะทำให้คุณมีเมตตาต่อเขา และรู้สึกถึงคุณค่าที่มีมากกว่าในตัวเอง หรือจะให้สรุปง่ายๆก็คือการทำความเข้าใจเขาเนี่ยจะช่วยแยกคุณให้ขึ้นไปเป็นบัวคนละเหล่ากับเขานั่นเองครับ ข้อที่สอง บางครั้งก็ต้องคิดว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิด ผมไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องไม่ใส่ใจนะครับ แต่แค่อยากจะบอกว่าคนหยาบคายเนี่ยมันไม่ได้มีคนเดียวบนโลกใบนี้แน่นอน ลองมองว่านี่คืออีกหนึ่งแบบฝึกหัดให้คุณรู้จักรับมือกับคนที่มีพฤติกรรมเช่นนี้ เพราะวันข้างหน้าคุณก็ต้องเจอกับคนแบบนี้อีก อย่างน้อยๆเนี่ยการคิดอะไรแบบนี้ก็ทำให้คุณไม่รู้สึกลบไปมากกว่าเดิม ข้อที่สามถ้าไม่ใช่จริตจริงก็จงคบหาในระดับผิวเผินครับ จริงๆถ้าคุณพิจารณาแล้วว่าการคบหากับคนลักษณะนี้ไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณเกิดประโยชน์อะไรมากมาย แถมมีแต่ทำให้คุณหงุดหงิด ก็จงดีลกับเขาเท่าที่จำเป็นครับ คุยเท่าที่ต้องคุย เลือกฟังบางเรื่องแล้วก็กรองเอาความหยาบคายออก จับเฉพาะเนื้อหาที่มีคุณค่านำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ครับ การชัดเจนในความเป็นตัวคุณมันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรเลย เพราะจริตของเราเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ดังนั้นขีดเส้นให้ชัดอย่ากลัวครับว่าเราจะดูเป็นคนไม่มีน้ำใจ สุดท้ายต้องมาป่วยด้วยกันเป็นโรคซึมเศร้าเองเนี่ยมันก็ไม่ work เลย เราไม่จำเป็นต้อง friendly ไปกับทุกคนครับ โดยเฉพาะคนที่หยาบคายใส่เรา ข้อที่สี่ เผชิญหน้ากับความหยาบคายในแบบที่คุณเป็น ไม่ใช่ในแบบที่เขาเป็น จงอย่ากลัวคนหยาบคายครับ เพราะว่าความหยาบคายที่แท้จริงเนี่ยมันก็เป็นการป้องกันตัวในรูปแบบหนึ่ง ซึ่งอย่างที่เกริ่นไปว่าถ้าคุณทำความเข้าใจเขาสักนิดเนี่ยคุณอาจจะพบว่าหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เขาหยาบคายก็อาจมาจากการถูกทำร้ายจากคนรอบข้างมาก่อน การตอบกลับอย่างชัดเจน ตรงไปตรงมาและเป็นผู้ใหญ่ ก็อาจจะเป็นอาวุธชั้นดีที่จะช่วยลดความหยาบคายของเขาลงได้ในระดับหนึ่งครับ เพราะการสนทนาก็เหมือนการตีปิงปอง ถ้าอีกฝ่ายเสิร์ฟความหยาบคายมา คุณไม่โต้ตอบด้วยความหยาบคายกลับ ระดับความหยาบคายมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆ เพราะเขาเองเนี่ยก็ต้องพยายามปรับรูปแบบการสนทนาสื่อสารให้มันใกล้เคียงกับระดับที่คุณกำลังสื่อสารอยู่ ข้อที่ห้าครับ แสดงออกบ้างว่าไม่พอใจ คนหยาบคายบางคนก็ไม่รู้ตัวจริงๆครับว่าทำให้คนอื่นไม่พอใจ ดังนั้นคุณต้องแสดงออกบ้าง เช่นถ้าถูกถามคำถามที่มันเสียมารยาท คุณก็เลือกที่จะเงียบไม่ตอบได้ ไม่ต้องสนใจ แล้วก็พูดเรื่องอื่นแบบตัดบทไปเลยให้เขารู้ตัวว่าคุณไม่โอเค ไม่อยากที่จะตอบคำถามนั้นๆ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือถ้าคุณไม่ชอบคนหยาบคายครับ ก็จงอย่าทำตัวหยาบคายใส่คนอื่นเสียเอง เพราะนั่นถือเป็นการเปิดทางให้คนอื่นก็สามารถทำตัวหยาบคายใส่คุณได้ และนี่ก็คือแนวทางในการรับมือคนหยาบคายและลดอาการหัวร้อนครับ แต่สุดท้ายแล้วถ้าคุณไม่สามารถรับมือกับความหยาบคายแบบนี้ได้จริงๆ หรือจำนวนคนหยาบคายเนี่ยมันมีมากจนเกินกว่าที่คุณจะทนไหว คุณก็ไม่จำเป็นต้องฝืนครับ จงเดินออกมาจากคนเหล่านี้ คุณไม่สามารถเปลี่ยนคนหยาบคายให้เป็นคนสุภาพ หรือว่ามีมารยาทได้ในเร็ววันหรอกครับ การไปพูดตรงๆให้ใครปรับตัวเนี่ยก็เหมือนกับการซื้อลอตเตอรี่ คือถ้าเขายอมเข้าใจมันก็เป็นเรื่องที่ดีไป แต่ถ้าเขาไม่เข้าใจเนี่ยมันก็อาจจะผิดใจกันได้ บางทีก็อาจจะหาว่าเราเนี่ยเป็นคนคิดมาก เซนซิทีฟ ถ้าคุณรู้สึกว่าพื้นที่ที่คุณอยู่เนี่ยมันไม่ใช่พื้นที่ของคุณ ก็จงเดินออกมาเถอะครับ การถอยออกมามันไม่ได้แปลว่าคุณยอมแพ้ แต่มันเป็นทางเลือกหนึ่งที่คุณเลือกให้กับชีวิตของคุณได้ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง หวังว่าแนวทางที่กล่าวมานี้ครับจะช่วยคุณรับมือกับคนหยาบคายได้ดีขึ้น และมีความสุขกับชีวิตมากขึ้น วันนี้สวัสดีครับ